เองทุกๆคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะมี จะมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับงานของผมอยู่ที่นั่นนะครับ หวังว่าจะเจอพี่น้องที่นี่ใน Facebook ของผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับก็ไปได้แล้วรับรองว่าผมตอบเองทุกๆคอมเมนต์ครับรับรองว่าได้คุยกับผมทุกๆท่านแน่นอนนะครับ <laughs> ธนพลอินทริศนะครับ T H A N A P O N นะครับ แล้วก็อินทริศนะครับ โอเค เพลงต่อไปที่จะเล่นนะครับ ก็เป็นเพลงหนึ่งซึ่ง เลือกมาแล้วว่ามาที่นี่จะต้องร้องเพลงนี้ให้กับพี่น้องฟังให้ได้นะครับ เพลงนี้ ตอนที่ผมเขียนนี่ก็เป็น ช่วงที่ผมรู้สึกว่าคิดถึงบ้านมาก จากบ้านมาไกลนะครับ แล้วก็ <laughs> บางครั้ง บางครั้งเราก็อยากจะให้คนที่บ้านรับรู้ว่า เรามาเหนื่อยเรามาลำบากนี่ไม่ใช่ว่าเพื่อตัวเราเอง เราทำเพื่อทุกๆคนที่อยู่ข้างหลังเราด้วยใช่ไหมครับ นะครับ อยากให้ทุกท่าน ช่วยกันร้องเพลงนี้ไปกับผมนะครับ แล้วก็ส่งใจ กลับไปที่บ้านเมืองไทยของเรานะครับ กับเพลงนี้ครับผมอยากกลับบ้านสำหรับทุกๆท่านครับผมเชิญครับ ขอเสียงคนรักเมืองไทยดังๆหน่อย เย้ ตะวันจะค่ำลงใจกลับห่วงหา บ้านที่ฉันไกล จากมาลับตา ป่านนี้ อยู่ดี อย่างไร อยู่ในเมืองวุ่นวายเบื่อหน่ายชีวิตหลับตาถอนใจ อยากจะหนีไกล ให้พ้น เหมือนคนหมดไฟ คืนนี้ฟ้าไร้ดาวมืดมน เหมือนดังคนไม่มีที่ไป ใจฉันคิดขึ้นมา เมื่อไร น้ำตาเอ่อทุกที พร้อมกันนะครับ ปลอบใจ ตัวเราเองไว้อยู่เสมอ อย่าไปท้อใจ สู้ไป มีคนข้างหลัง ยังคอ ย ขวากน้ำ คือแรงชีวิตผลักดัน สู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ รู้ในใจอยู่เสมอ ดวงชะตาขีดไว้ให้ฝ่าฟัน ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอให้ โชคดีกับหน้าที่การงานแล้วก็ มีความสุขที่สุดกับชีวิตที่มีอยู่นะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ คืนนี้ฟ้าไร้ดาวมืดมน เหมือนดังคนไม่มีที่ไป ใจฉันคิดขึ้นมาเมื่อไร น้ำตาเอ่อทุกที พร้อมกันพี่น้อง ปลอบใจ ตัวเราเองไว้อยู่เสมอ อย่าไปท้อใจ สู้ไป มีคนข้างหลังยังคอย ฮัลโหล ช่วยหน่อย ฮัลโหลฮัลโหล สู่ความหวังอันยิ่งใหญ่ รู้ในใจอยู่เสมอ ดวงชะตาขีดไว้ให้ฝ่าฟัน รู้ในใจอยู่เสมอ ดวงชะตาขีดไว้ให้ฝ่าฟัน ขอบคุณครับ